มสธ.จับมือสถาบันสื่อบริหารธุรกิจไทยจีน ลงนาม MOU เสริมความร่วมมือวิชาการและธุรกิจ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จับมือสถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน การวิจัย และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านสื่อและบริหารธุรกิจระหว่างไทยจีน พิธีลงนามจัดขึ้นณโรงแรมดิเอมเมอรัลด์แกรนด์รัชดา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนมพัฒน์สมิตานนท์ กรรมการสภามหาวิทยาลัย รักษาราชการแทนอธิการบดีมสธ.เป็นผู้แทนฝั่งมหาวิทยาลัย และนางสาวคันธรสหานชัยพิบูลกุล ผู้อำนวยการสถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีน เป็นผู้แทนฝั่งสถาบัน บันทึกข้อตกลงฉบับนี้ครอบคลุมการใช้ทรัพยากรร่วมกันทั้งบุคลากร สถานที่และอุปกรณ์การเรียนการสอน รวมถึงการฝึกอบรม การศึกษาดูงาน การวิจัย และการให้คำปรึกษาทางวิชาการ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรและผู้เรียนให้สามารถทำงานร่วมกันในบริบทไทยจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนมพัฒน์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ให้เข้าถึงประชาชนทั่วประเทศ การจับมือกับสถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีน จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพการจัดการศึกษาและการวิจัย โดยเฉพาะด้านสื่อสารมวลชนและธุรกิจระหว่างประเทศ อันจะนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศได้อย่างแท้จริง ด้านนางสาวคันธรสกล่าวว่าความร่วมมือกับมสธ.ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการเชื่อมพลังความรู้จากภาคการศึกษาไทยกับประสบการณ์ทำงานของนักวิชาชีพสื่อและธุรกิจในจีน ซึ่งจะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการและบุคลากรไทยให้เข้าใจพลวัตเศรษฐกิจและการสื่อสารในบริบทไทยจีนอย่างลึกซึ้งและสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านดรสืบพงษ์ปราบใหญ่ประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจไทยจีนกล่าวว่าการลงนามบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้เกิดจากดำริของดรกำพลมหานุกูลนายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนที่มุ่งหวังอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้สื่อข่าวไทยจีนให้เข้าใจในมิติการสื่อสารและการบริหารธุรกิจอย่างรอบด้านและเชื่อว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นสะพานแห่งความรู้และโอกาสที่มั่นคงและยั่งยืนทั้งต่อผู้เรียนผู้สอนและผู้ประกอบวิชาชีพในอนาคตซึ่งการลงบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงพิธีการแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่จะขับเคลื่อนองค์ความรู้การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และการสร้างสรรค์โครงการใหม่ๆทั้งในมิติทางวิชาการเศรษฐกิจและสังคมโดยบันทึกข้อตกลงฉบับนี้มีระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งทั้งสองฝ่ายย้ำว่าจะดำเนินกิจกรรมเชิงวิชาการและพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างเครือข่ายความรู้และความเข้าใจอันแน่นแฟ้นระหว่างไทยจีนและยกระดับมาตรฐานด้านสื่อสารมวลชนและบริหารธุรกิจไทยจีนให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ด้านดร.กำพลมหานุกูล นายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนกล่าวว่าสถาบันสื่อและบริหารธุรกิจไทยจีนเป็นสถาบันภายใต้การสนับสนุนของสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สื่อข่าวและนักธุรกิจจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยโดยโครงการนี้เกิดจากโจทย์ที่ได้รับจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเกี่ยวกับปัญหาการประสานงานของกลุ่มนักธุรกิจจีนที่มาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยกับองค์กรต่างๆโดยเฉพาะภาครัฐดังนั้นสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนจึงจัดหลักสูตรนี้ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการประสานงานกับองค์กรภาครัฐของนักธุรกิจจีนและเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนการก้าวสู่ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชถือเป็นก้าวสำคัญที่จะต่อยอดไปสู่การเสริมสร้างศักยภาพของผู้สื่อข่าวทั้งไทยและจีนรวมถึงกลุ่มนักธุรกิจไทยจีนโดยต้นปีที่ผ่านมาภายใต้การสนับสนุนของสถานทูตจีนประจำประเทศไทยสมาคมได้ส่งกลุ่มผู้สื่อข่าวไปอบรมและเรียนรู้ที่ประเทศจีนเป็นระยะเวลากว่าสองสัปดาห์เพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านสื่อสารระหว่างประเทศและในอนาคตได้มีการวางแผนจัดโครงการรุ่นที่สองและรุ่นที่สามโดยได้รับการอนุมัติหลักการและสนับสนุนงบประมาณจากสถานทูตจีนความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะช่วยยกระดับศักยภาพผู้สื่อข่าวไทยให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรพนมพัฒน์นะครับ สมิตานนท์และดรสืบพงศ์นะครับปราบใหญ่นะครับ